มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่ซิซเลอร์สาขา MBK ชั้น เจ็ด เรามาดูเมนูเล่มล่าสุดกัน ก็จะมีเมนูสเต็กเนื้อ เมนูซีฟู้ดสเต็กปลาแซลมอน และสเต็กปลาประเภทต่างๆ ซี่โครงหมูบาร์บีคิว pork chop หรือจะเลือกสเต็กหมูหมูพริกไทยดำ สเต็กไก่รสชาติต่างๆ หรือจะเลือกจับคู่สเต็กสองชนิด หรือจะเป็นเมนูพิเศษก็มีให้เลือก สั่งจานหลักเสร็จ แล้วก็มาดูที่สลัดบาร์กัน ก็จะมีสลัดหลากหลายชนิดให้เลือก รวมถึงของหวานต่างๆ แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาล มีซุป สามสี่ ชนิดให้เลือก เราตักสลัดผักกับซุปเห็ดมาทานก่อน เมนูหลักของเราตอนนี้ก็มาเสิร์ฟ สเต็กไก่ย่าง สเต็กหมูทรัฟเฟิล สเต็กปลาซาบะเทริยากิ เรามาชิมสเต็กไก่ย่างกันก่อน ตามด้วยสเต็กหมู แล้วก็สเต็กปลาซาบะ เรากินกันจนหมดมื้อนี้จ่ายไป หนึ่งพันสามสิบหก บาท